เป็นสายโล่ครับผมพลาดแล้วฮะ เป็นสโมเกอร์เหรอ เฮ้ย เฮ้ยสโมเกอร์สแตมปีดได้นาบูบี้เพิ่มมาอีกตัวครับผม ชิกิ5ดาวเรียบร้อยครับผมนะ ตัวไปด้วยดวงดีไปด้วยนะฮะ
ฮาจิ
เฮ้ยชาวพระเฉยโอ้โห เรียบร้อยครับผม เปรี้ยวร้อยเรียบร้อยนะฮะ สวัสดีครับผม JM adi มาแล้วครับผมวันนี้มีกาชามาใหม่ครับผม ขอบคุณฉลองครบรอบ 6.5 ปี เบาตี้เฟสนะฮะ 5 step นั่นเองนะครับ ก็มีการันตีอยู่ 2 step step ที่ 1 กับ step สุดท้ายนะครับผม step ที่ 1 ใช้ 40 เพชร step สุดท้ายใช้ 50 เพชร ทั้งหมด 5 step รวมประมาณ 210 เพชรครับผม step ที่ 3 20 เพชร แล้วก็มีตัวออฟเหรียญให้ด้วยนะครับผมเป็น step ที่ 2 กับ step ที่ 4 นะครับ ออฟเหรียญจะเป็น 18% Getter กับ Attacker นะครับ หน้าตู้จะมีชิกิ เตโซโล แล้วก็อุซบฟิล์มเรสนะฮะ ส่วนตัวผมชอบอุซบฟิล์มเรสนะฮะ เป็นอดีต main อุซบนั่นเองนะฮะ สมัยเข้ามาใหม่ๆบอกเลยว่าโรเจอร์แชงนี้โดนเก็บหมด นะครับ มันแรงกับตัว Attacker นะครับ เดี๋ยวเราจะมาสุ่มตู้นี้กันนะทั้งหมด 4 รอบเลยนะครับ สำหรับคนที่แบบ มีเพชรเยอะๆ อยากสุ่มก็สุ่มเอาออฟได้นะครับผมแต่แบบ ตัวใหม่มันใกล้จะมาแล้วนะครับผมนะ ใครที่เป็น ID หลักที่เริ่มเล่นก็ไม่แนะนำให้สุ่มนะครับ รอ EX ตัวใหม่ดีกว่านะครับผมนะ ใครที่สนใจอยากได้ ID แบบเพชรเจ๋งๆ เยอะๆ แบบนี้ก็สามารถเข้าไปดูที่one fish shop ได้เลยนะครับผมมาเริ่มต้นไปแค่ 10 บาท มีทั้ง Android และ iOS มีหลากหลายราคานะฮะ 5,000 เพชร มีเลือก EX มีเศษทองเยอะๆ ก็มีเข้าไปดูได้นะ One Fish Shop นะครับผมมาฮะ เราจะมาเริ่ม สุ่มกันแล้วนะฮะ แล้วก็ฮะ วันนี้มีแจก ID ครับผม 2 ID นะ เป็น ID Android นะฮะ เพราะว่าฉลองครบรอบเอ้ยครบรอบอะไร ครบ 500 Subscribe สำหรับช่อง JM adi นะฮะ โอ้โห ได้หน้าตู้ด้วยนะ เห็นไหมฮะ เมื่อกี้นี่มันเขียนว่าบราบราบูมนะครับ เดี๋ยวจะมาแจก ID กันเลยนะฮะ เป็น Android 2 ID นะฮะ คอยดูในคลิปแล้วกันนะฮะ ก็ขอบคุณทุกๆคนมากๆนะที่เข้ามาคอมเมนต์เข้ามา ถูกใจเข้ามา Subscribe นะฮะผมเป็นของตอบแทนเล็กๆ น้อยๆนะครับ มา step แรกก็เอาเรื่องเลยนะธงทองมาหนึ่งครับ อ้าวสนิกแมนมา โอ้โห ตัวแรกก็เป็นชิกิหน้าตู้เลยนะฮะ แล้วก็ step การันตีมันเป็นตัวละครไฮไลท์นะ ก็คือได้หน้าตู้แน่นอนนะฮะ ถ้าเป็นตู้แบบนี้ก็คือถ้าใครอยากได้ก็คือคุณสุ่มแล้วคุณได้หน้าตู้แน่นอน สายหมัดครับ เป็นโอ้โหได้เตโซโรนะฮะ เอาสิครับผม ได้เตโซโลมานะฮะ แล้วก็ประกาศประชาสัมพันธ์นะผมตอนนี้เรือ DX นะครับผมตอนนี้รับสมัครสมาชิกอยู่นะฮะ ขอเป็น มี sub 150 ขึ้นนะครับผมนะ มีใจในการเล่นมีไฟในการเล่นส่งเอลทุกวันไม่เปลี่ยน ID บ่อยนะฮะ สามารถทักเข้ามาได้เลยนะครับผมนะ สำหรับเรือ DX หาสมาชิกอยู่นะครับ ตอนนี้ฮะผม ใครสนใจก็ทักเข้ามาในคอมเมนต์ได้นะครับ โอเคฮะไปกันต่อครับผม step ที่2โอ้ เฮ้ยไม่ได้การันตีนะเนี่ยแต่เป็นกล่องแดงทองทองฮะ27 GR ครับผมอย่าทำเสียงกอแก๊กแก๊กแก๊กสิไอ้หนูจะพูดก็พูดมาฮะ ภูดำครับผม ได้มาทองทองหนึ่งตัวคิดว่าเป็นอะไรครับ คุณคิดว่าเป็นตัวอะไรครับ
เตโซโล
เตโซโลนะฮะน้องก็คิดว่าเป็นตัวโซเตโซโลนะฮะถ้าถูกนี่ผมเอาไอดีนี้ให้น้องเขาเลยนะ เฮ้ยเป็นสายมัด เป็น <laughs> ฮ่าอุซบฟิล์มเรสครับผมโอ้โหเสียใจไอ้น้อง เล่นกราฟไปละดีแล้วนะฮะ <laughs> ก็โอเคก็ถือว่าโอเคนะเนี่ย ได้หน้าตู้3ตัวเลยนะครับผมนะโอ้โหดวงดีจัดนะเห็นไหมฮะคอมเมนต์มาเลย <laughs> ไม่ใช่แล้วนะครับ มาฮะ step ที่3รอบที่1นะฮะเราก็ไปกันแบบยาวๆเหมือนเดิมนะฮะ ก็เหมือนเดิมใครที่เข้ามาก็กดถูกใจกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ
ดู
พยายามเดินทางไปถึง 1,000 Subscribe ให้ได้นะฮะ เผื่อได้แบบค่านมลูกนั่นเองนะฮะผม
ดู
นะครับที่มันก็มีคอมเมนต์มาถามบ้างว่าพี่ท้อไหม ยอดวิวน้อยๆนะฮะถามว่าท้อไหมเอ๊ะ มันก็ท้อบ้างแหละนะผมใคร จะแบบทำแล้วจะไม่อยากให้มีคนดูเยอะๆนะครับ นะใครๆก็อยากให้มีคนดูเยอะกันทั้งนั้นแหละนะผมนะแต่บางคลิปเราก็เข้าใจได้นะครับแบบ เราเล่นไม่ได้เก่งเราไม่ได้มีตัวใหม่นะฮะมันก็เป็น ยอดน้อยไม่ธรรมดาฮะแต่ก็จะพยายามทำคลิปที่ทำแบบ มีประโยชน์ต่อคนดูนะฮะมาครับผมเอา step นี้ฮะโอ้โหคงทองมาก่อนเลยครับเป็น เอาดิตัวอะไร
ฮัลโหล
เตโซโล <laughs> อุซบฟิล์มเลสอีกแล้วโหตายไม่ถูกอะ
แต่ใช่แต่โซโล
โอเค ฮะ ไออุซบฟิล์มเลสมาอีกตัวครับผมอันนี้น่าจะ step 14นะฮะ ได้ออฟเหรียญด้วยนะครับผมนะ 18% เลยนะ อุซบฟิล์มเรสส่วนตัวผมอยากเล่นนะผมชอบ
บูโค
เดี๋ยวไอดีหลักผมดูก่อนนะอาจจะเซลสุ่มเอาออฟเหรียญนะ 18% มันก็น่าลุ้นอยู่นะฮะ เดี๋ยวรอนะครับเดี๋ยวมันจะมีประกาศ ไลฟ์สดด้วยนะที่แน่มี buff ตัวละครแล้วก็มันน่าจะมีตัวใหม่ด้วยเลยนะครับหรือไม่ก็ใบ้ถึงตัวใหม่แน่นอนนะไม่ต้องรีบนะทุกคนนะครับตุ้มมันเพิ่งมานะ รอสุ่มตัวใหม่ดีกว่านะครับผมถ้าเราได้เดี๋ยวเราขาดออฟเดี๋ยวเราค่อยจัดนะมาครับ
ภูเขา
การันตีฮะตัวละครระดับไฮไลท์อะ คุณคิดว่าเป็นตัวอะไรหน้าตู้แน่นอน3ตัว ตัวอะไรครับ
ซบ
อุซบนะโอเคพี่จอร์จคิดว่าเป็นชิกินะมาสิ มาครับใครจะตอบถูกนะฮะใครตอบผิดโดนตบ <laughs> อ้าวเอา โอ้โหน้องตบจริงครับผม <laughs> โอ้จบไปครับผมรอบแรกฮะอุซบ5ดาวนะฮะก็ถือว่าโอเคนะถือว่าคุ้มนะผมอยากลองเอาตัวเนี้ยไปยิงคิซารุดูนะ บอกเลยว่ามันแรงกับสายหมัดมากเลยนะครับถ้ายิงคิซารุเปลี่ยนเป็นสีเขียวตอนนั้นนะบอกเลยนะเจอ skill 2 Fire Burst Star นี่บอกเลยว่า ตายเป็นตายนะบอกเลย ผมเคยเล่นนะฮะแชงเลือดเต็มนะยิงไปทีหนึ่ง25,000แชงตายนะฮะ ตัวนี้นะช่วงนั้นแชงฟิล์มเลสมาใหม่ๆนะ โคตรมันนะตัวออซี่การันตีตัวละคร4ดาว1ตัวผมเป็นกล่องแดงไอเป็นธงแดงนะฮะ มาฮะ มาครับไปกันต่อฮะ
แล้วมันก็จะเปลี่ยนเป็นทองทอง
จริงเหรอ
มั้ง
เรายังไม่ได้ตัวอื่นเลยนะเราได้หน้าตู้อย่างเดียวเลยนะนี่ใช่ไหม
มันก็จะเปลี่ยนเป็นทองทอง
แน่นอนโอ้สายวิ่งฮะ
ชิกิ
ชิกิไหม เฮ้ยโอ้ยควีนไซบอก
ควีน
legend นะเนี่ย โอ้ legend ทั้งนั้นเลยนะครับผมสำหรับตู้นี้นะแต่มันแอบแพงไปหน่อยนะครับ รอบหนึ่งก็210เพชรออฟเหรียญ2อันนะ ก็ถือว่า พอได้นะที่ใครอยากได้ออฟเหรียญนะ รออีกไปอีกสักพักก็ได้นะเพราะว่ามันวันนี้มันก็แจกอีก50เพชรนะครับ
ดู ตบ
มาครับผม step ที่2ไม่การันตีนะครับผมแต่ได้เป็นออฟเหรียญแทนไม่มีธงนะข้ามไปเลยแล้วกันนะฮะ เราจะไม่เสียเวลานะครับไปครับ
นี่
step 3ไปกันต่อฮะ ใครที่สุ่มได้แล้วแบบได้ตัวไหนตัวเด็ดๆสุ่มทีได้3ตัวสามารถขิงเข้ามาได้นะฮะ ตอนนี้ผมได้อุซบไปแล้วนะ5ดาวนะครับได้ครบแล้ว3ตัวนะ
อุ้ย
ขิงได้อยู่นะครับ
คันนี้จะมาไหน
มาฮะ ใครที่อยากได้ ID ไปเปิดคิสรูก็ one fish shop เหมือนเดิมนะเข้าไปดูได้นะฮะแล้วก็ ID ใหม่นะใครที่ได้ก็คอมเมนต์มาด้วยนะครับว่าได้แล้วก็โชคดี
ฉันถือว่าน่าจะได้
แล้วก็โชคดีแล้วก็ดีใจด้วยนะฮะอ้าวธงทองมาอีกหนึ่งครับ
เตซูโร่
เตโซโลร้อยพี่เจ้าชิกิไปมาฮะ มาครับ มาใครจะถูกตบกันฮะเอา <laughs> เป็น เฮ้ยอุซบอีกแล้วนี่มันตู้อุซบนี่ว่า อุซบฟิล์มเรสออกมา4ตัวแล้วนะครับเนี่ย อยากเล่นอุซบว่ะออกมาแบบนี้ทำให้อยากเล่นเลย มาครับผมไปกันต่อฮะ เดี๋ยว ID นี้ก็แจกเหมือนกันนะครับผมแต่จะแจกอีกสัก
พี่ตะกันให้6 ดาวเลย
ให้มันเหลือสัก 400-500
พี่ก็เอาไป เต้น
มาครับผมแล้วก็มีอีเวนต์ใหม่เข้ามาด้วยนะครับวันนี้นะครับผมเป็น
อีเวนต์บอส
Challenge Boss Battle นะฮะ เป็นน่าจะเป็น ชาไอที่เป็น เฮ้ย The Movie นะฮะเซโตเตโซโลแล้วก็ชิกินะฮะ โอเค step นี้ไม่ได้อะไรครับ ไปฮะไปฮะการันตีตัวละครไฮไลท์นะ หน้าตู้มาดูซิว่าเราจะได้ตัวอะไรคุณคิดว่าตัวอะไร
มีด้วยเหรอ
ไม่หน้าตู้ไงมันได้หน้าตู้อยู่แล้วคิดว่าตัวอะไรครับ
อุซบ
อุซบนะพี่จอยคิดว่าเป็นชิกิ
อีกแล้ว
ครับธงทองฮะ เครื่องกระตุกเลยอ่ะอะไร
ซบ
27 GR ภูทองแน่นอนฮะ
อูซบอูซบ
อุ้ยธงทอง
อูซบอูซบ
เห็นไหมฮะ
อูซบ
ตัวที่ตัวการันตีมันชอบออกตัวสุดท้าย
อูซบอูซบ อูซบอูซบ
ชิกิ
อูซบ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 
ชิกิ ชิกิครับชิกิฮะ
อูซบ
ฮ้าวบอกแล้วนะฮะเป็นชิกิครับผมโอ้เอาหัวมานี่ไอ้น้องโอเค ตบเด็กโชว์ไปหนึ่งทีครับผม <laughs> ไปครับผมรอบที่3ครับผมมา ตอนนี้เราได้ชิกิมาแล้วนะผมชิกิได้2ตัวแล้วแต่เตโซโลมันยังไม่มาเลยนะฮะมาแค่ตัวเดียวนะ ไปกันต่อครับ
จุก
มาฮะ อ้าวสี่ดาว1ตัวจะเป็นตัวอะไรฮะภูทองด้วยครับ อ้าวธงแดงครับผม
ดีเจ
หน้าตู้ไหมเนาะ
ว่าน่าจะได้ซันจิ
ซันจิเหรอเปลี่ยนสีนะเหรอโอ้ถ้าทายถูกนี่ก้มกราบเลยนะ เป็นสายโล่ครับผมพลาดแล้วฮะ เป็นสโมเกอร์เหรอ เฮ้ยสโมเกอร์สแตมปีดเฮ้ยมาด้วยเหรอเนี่ยโอ้โห ตัวนี้เป็นตัว limited เลยนะทุกคนมันจะมาเฉพาะตู้ที่เป็น the movie เท่านั้นนะครับผม นะสำหรับสโมเกอร์ตัวนี้นะ มันเก่งนะมันเก่งมันแบบ มันทำให้ศัตรูติดมึนนะติดหมดสติ
ค่าใช้ได้ไหม ค่าใช้ได้ไหม
ฆ่าได้ครับฆ่าได้ถ้าแชง4ดาว
ถ้าเป็น6 ดาวแล้วใช้
<laughs> ฆ่าพี่จอเล่นนะฆ่าได้
2 ดาว
<laughs> มาอ้าวโอ้โหไม่การันตีนะเนี่ยมาดวงทองหนึ่งเอา
<laughs> อุ้ย มา2 ตัว ต่อไป
ตัวอะไรครับ
เตสุรุ
พี่จอว่าเป็นอุซปไป โหเป็นชิกิเฉยโอ ชิกิ5 ดาวเรียบร้อยครับผมอีกธงหนึ่งเป็นขอเตโซโลไป
5 ดาว
สายโลอีกแล้วครับ เป็นใครฮะเอ้ยสโมเกอร์เอ้ยตอบถูกได้ไงอ่ะเฮ้ยเขามีฮาคิสังเกตว่านี่เด็กคนนี้
สโมเกอร์
โอ้โหสุดยอด มาครับผม ได้นบูบี้เพิ่มมาอีกตัวครับผม ชิกิ5ดาวเรียบร้อยครับผมนะ ก็800เพชรนะก็พอๆกันกับการันตี
โอ้ โห
ส่วนทั้งหมด800เพชรก็พอๆกันกับการันตี legend 1ตัวเลยนะ1ตู้เลยนะครับ ถือว่าโอเคนะ
อีกสักมา
จริงๆมันก็เล่นไม่ได้แหละแม่งก็แพ้คิซึรุเหมือนเดิมนะฮะ <laughs> เอาครับผม ฮะ กล่องแดงถุงแดงภูทองฮะมาแน่นอนนะ1ตัวเอาสิถุงทองตัวอะไร ว่ามาครับ
ชิกิ
เตโซโลไปใครตอบผิดโดนตบ <laughs> เอาตบ โอ <laughs> เค คลิปนี้เจ็บตัวไปด้วยดวงดีไปด้วยนะฮะ
ฮาจิ
<laughs> เฮ้ยชาพราเฉยโอ้โห ใช่ไปสิ เฮ้ยชาบาเฉยครับผมโอ้โห
แล้วไงล่ะเวลร้อยแล้วว่า
ผมก็มีครับ
เวลร้อยแล้วว่า
step ที่4ครับผมนะการันตีออฟเหรียญ 18% นะครับผม นะฮะโอ้โหตอนนี้แต้มจะแลกไอ้ legend ได้แล้วนะ <laughs> 600 แต้มนะ
50เพชรสุ่มตู้เดมูวีได้เนคุบิโยเซ
จริงเหรอ
ใช่ไอดีแกดิสา
ยินดีด้วยฮะข้ามครับผมนะฮะ โอเคครับปไป3รอบก็ถือยังถือว่าคุ้มนะเนี่ยเหลือแค่เตโซโลยังไม่5ดาวนะครับ ได้ลงแบบสโมเกอร์ลงมาด้วยนะเป็นตัว The Movie เหมือนกันนะครับ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น โบอานะโบอาวิ่งฟ้านะครับเป็นตัวสแตมปีดเหมือนกันนะครับแล้วก็มีซาโบ ชุดเขียวที่เป็นสแตมปีดเหมือนกันแต่ผมยังไม่ได้ดูว่าแบบมันมีโอกาสออกไหมนะครับมาดงดอง2ดงครับผม แล้วก็เซเฟอร์นะเป็น The Movie แบบนี้ EX ตัวที่จะเข้ามาแล้วก็ buff น่าจะเป็นเซเฟอร์นะครับอาจารย์เซโตชิกิฮะเวล85เรียบร้อยครับผมธงทองอีกหนึ่งฮะ ขอเป็นเตโซโลแล้วกันนะไปเตโซโลขอ5ดาวด้วยไป ครับผมเฮ้ย ได้ชิริวเฉย โอ้เป็นธงดำเป็นชิริวหมัดแดงนะฮะ โอเค ได้สายหมัดมาเป็น โอ้โหอุซบอีกแล้วฮะ โอ้โหอยากเอาไปเล่นเหลือเกิน เสียดายไอดีหลักผมน่าจะข้ามผมไม่เปิดหรอก นะฮะ มาครับผมนะปูทางไปยัง EX ตัวต่อไปเรียบร้อยครับผมสำหรับ The Movie นะฮะ เซเฟอร์มาแน่นอนฮะ แล้วก็น่าจะ buff แน่นอนด้วยนะ step ที่1แล้วฮะรอบสุดท้ายนะครับ การันตีตัวละคร4ดาว1ตัวครับ มาฮะธงทอง32 GR โทรศัพท์เริ่มกระตุกแล้วนะฮะเสียงอาจจะแบบไม่ไปพร้อมภาพต้องขออภัยนะฮะ รับกันเข้ามาเยอะๆนะผมจะได้มี เงินซื้อโทรศัพท์ใหม่แล้วจะได้แบบดู gameplay ลื่นๆไหลๆนะ โอ้โหอ้าวเข้าไปฮะ ธงแดงเป็นสายโล่ฮะ โอ้โหชีด้วยสโมเกอร์มาอีกแล้วครับผม5ดาวเรียบร้อยสำหรับสโมเกอร์สแตมปีดฮะ เป็นสายหมัดครับขอเตโซโลมา โอ้โหซบอีกแล้วนะฮะ เวลร้อยเรียบร้อยแล้วเนี่ย เวลร้อยแน่นอนอุซบตัวนี้เป็นสายหมัดว่าอุซบให้มันจบๆไป โอ้โห โอ้เตโซโลฮะหวังอุซบออกเตโซโลหวังเตโซโลออกอุซบนะฮะดวงโคตรดีเลย อ้าวสโมเกอร์เรา5ดาวแล้วนะครับผมนะ เขาแรงอยู่นะเขาน่าจำไม่ได้ว่าคุณสมบัติคืออะไรน่าจะตีผลปีศาจแรงนะฮะ skill เขาก็จะเป็นดูดตัวละครเข้ามาหาตัว ดูดศัตรูเข้ามาหาตัวเองนะ แต่ไม่ได้มี damage เพิ่มก็คือดูดมาแล้วก็มันก็จะติดสถานะสลบ แล้วก็สามารถ skill อีก skill หนึ่งก็เป็นต่อยนะสามารถ combo ได้นะฮะเท่าที่จำได้นะ ช่วงนั้นที่มัน buff มา แล้วก็มาใหม่ๆนะฮะเอาสิธงแดงอีก2ธงอ่ะ มาครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้นี้สโมเกอร์ ก็ธงมันไม่เปลี่ยนนะเราก็ไม่ได้รอเลยนะครับสายวิ่งฮะ เป็นฮูอีเดโอครับผมนะ ผมเคยเล่นนะตัวนี้ผมทำเหรียญสีมันด้วยนะสำหรับ ID อดีต ID หลักนะฮะ <laughs> ไซโลครับผม สโมเกอร์มีอีกไป อย่างนั้นแหละฮะ สโมเกอร์เวล 90 แล้วนะ โคตรคุ้มนะบอกเลย มีตัวแฝงมาด้วยนะครับผมนะ เป็นสโมเกอร์นั่นเองนะครับ ไปฮะ ก็ใครได้ ID ที่แจกไปก็ ยินดีด้วยนะครับผมนะ เป็นของตอบแทนเล็กๆน้อยๆนะครับ เป็น Android ทั้ง2 ID นะฮะ อย่าลืมนะฮะ ก็ ID สนับสนุนจากพี่นัทรัตพลนะครับผม พี่ชายของผมนั่นเองนะฮะ <laughs> ข้ามฮะ ผม step ที่ 4 ครับผม เราจะได้ออฟเหรียญ 18% นะครับผม ไปกันต่อฮะ มา 3 คนฮะ โอ้โห ไม่มีกล่องสมบัติจบละ ธงแดง 32 GR ครับ ภูทองอ่ะ มา 1 แน่ โอเคฮะ มา 1 ธงครับ ลุ้นกันนะครับ โอ้โห ได้ ขอเป็นตัวโซโล่ไป ตัวโซโล่ อูซบเรียบร้อยฮะ อูซบเวล100เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม โอ้โห โคตรคุ้มนะบอกเลยนะ ถ้าใครอยากได้ไอ้3ตัวนี้นะครับผม ตู้นี้แบบคุ้มจัดๆเลยนะ แต่ต้องแลกมากับเพชรที่เรามีนะ เรียบร้อยครับผม เวล100เรียบร้อยนะฮะ จบไปสำหรับอูซบฮะ ขอเป็นเตโซโลไป เตโซโลยังไม่5ดาวเลย ไปฮะ การันตีตัวละครไฮไลท์นะฮะ ก็คือตัวหน้าตู้นั่นเองนะครับ 3คนกล่อง โอ้โห น่าจะส่งท้ายด้วยกล่องแดง เฮ้ย ผ่อนเสียงลงหน่อยสิ
เฮ้ยตีบอสอยู่ตีบอสอยู่ตีบอสอยู่
โอ้ มีมารยาทบ้างเขาอัดคลิปอยู่ โอ
มัน้ตีบอสอยู่
เบาๆก็ได้
มันตีบอสอยู่
โอ้ เดี๋ยวไปโดนตีปาก
คลิปเหลืองซะเลยนะติดเหลืองมีคำหยาบมากเกินไป
อ้าว สโมเกอร์ เวล100หรือเปล่าวะ น่าจะเวล100แล้วนะเนี่ย โอ้โห มีตัวละครลับมาครับผม แล้วเขาเวล100ด้วยนะฮะ สโมเกอร์สแตมปีดนั่นเองนะครับ
โมกัน
ขอเป็นเตโซโลไป เตโซโล โอ้ย อุซบจะมาทำไม เวล100แล้ว โอ้โห
เอาก็โคล่าไง
จบไปครับผมสรุปตู้นี้คืออูซบเวล100ได้โคล่ามา1ตัว สโมเกอร์เวล95นะฮะ ชิกิเวล80เตโซโลเวล70ใช้ทั้งหมด 440 เพชรนะฮะ ก็ถ้าใครอยากได้3ตัวนี้ตัว The Movie ก็คือสุ่มตู้นี้คุ้มสุดๆนะครับ คุ้มสุดๆสำหรับการที่เราอยากได้มันนะ แต่ถ้าแบบ เอาจริงๆก็คือมันไม่ควรสุ่มเพราะมันเล่นไม่ได้ นะครับ มันเล่นได้แหละแต่มันคงสู้ฮิสรุไม่ได้นะฮะ เก็บเพชรไว้ตัวใหม่ดีกว่า หรือเป็นตัว buff ดีกว่านะครับ แล้วรอมันน่าจะ
รอเซโต้รอเซโต้
ปูทางไปยังเซตโต้นะ เพราะพวกนี้เป็น The Movie นะ เซตโต้มันอยู่ในซีรีส์ The Movie ของ One Piece นะฮะ เราเจอกันใหม่สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับผมนะ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับที่ กรุณา Subscribe มาถึง 500 Subscribe นะฮะไปกันต่อครับผม 600 sub เดี๋ยวมาแจกใหม่อีกทีนะครับผมนะ ขอบคุณมากๆเลยแล้วเจอกันใหม่ครับผม bye bye ครับผม สวัสดีครับ bye.